กดังให้เช่านะครับ อยู่ในซอย สุขสวัสดิ์ สามสิบห้า นะครับ เดินทางสะดวกมาก ใกล้ทั้งสะพานภูมิพล ใกล้ทั้ง ทางด่วนนะครับ โกดังก็ขนาดประมาณ หกร้อย สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ นี่เป็นประตูใหญ่ของโกดังนะครับ ปิดได้เป็นสัดส่วน แล้วก็มีกั้นห้องไว้แล้วนะครับ ห้องตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศพนักงานใช้งานได้นะครับ ในโกดังจริงก็จะมี rack ไว้ให้แล้วนะครับ มี rack ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ประมาณ เก้า ชุดนะ แล้วก็พวกช่องเก็บของพวกนี้นะครับ ก็มี ให้ไปพร้อมกับการเช่านะครับ มีไฟให้แล้วนะครับ เพดานสูงประมาณ สิบสอง เมตรอ่ะ ผมว่าเกิน สิบสอง เมตรด้วยซ้ำ เพดานสูงมากนะ เก็บของได้เยอะ นะ แล้วก็มีเดินพวกไฟฟ้าอะไรไว้ให้หมดแล้วนะครับ ไฟฟ้าในแต่ละช่องเนี่ยมีไว้หมดแล้วเนี่ย นะครับ มีระบายอากาศอยู่ด้านบนนะครับ ก็ด้านในจริงๆก็มีกั้นห้องอีก แต่ตรงนี้แล้วแต่คนเช่าจะใช้หรือไม่ใช้นะ แหลก นะครับ ก็ สามารถจะเพิ่มเติมชั้นนะครับ หรือว่า จะใช้ตามสภาพได้เลยนะครับ พื้นก็รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ มี slope นะครับ ขับโฟล์คลิฟต์เข้าออกได้ในทุกช่อง rack นะครับ เดิมใช้พวกเก็บพวกผ้าพวกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ใช้งานได้นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ มีเบอร์ติดต่ออยู่ในโพสต์นะครับ ลอง นัดหมายเข้ามาดูของจริงได้นะครับ ทำเลดีจริงๆนะ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะ ผมว่าไซส์แบบนี้ใน เมืองแบบนี้หายากนะครับ